ท่านเป็นปลื้มนะครับพร้อมหก ปัดอ่าน
ได้หกครับ
เอาได้หกใช่เพิ่มห้าปัด เอาใหม่เพิ่มเอาใหม่หกใหม่ หกเพิ่มห้าหัก ห้าใส่สิบอ่าน
สิบเอ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งให้อ่านหนึ่งกับหนึ่งเพิ่มเจ็ดปัด
หนึ่งหนึ่ง
อ่าน
หนึ่งแปดครับ
เขียนครับ หนึ่งแปดต่อไปเก้าปัดค้างไว้มองภาพอ่าน
เก้าครับ
เพิ่มสี่แยกออกมองภาพใส่สิบอ่าน
หนึ่งสามครับ
ลดสามปัดอ่าน
หนึ่งศูนย์
เขียนครับ ต่อไป หกปัดค้างไว้มองภาพอ่าน
หกครับ
สี่ปัด แยกออกก่อนปุ๊บใส่สิบอ่าน
หนึ่งศูนย์
เพิ่มแปดปัดอ่าน
หนึ่งแปด
เขียนครับ ข้อต่อไปสามปัดอ่าน
สาม
เพิ่มหกปัดค้างไว้มองภาพอ่าน
เก้าครับ
เพิ่มสองครับปัด แยกออกก่อนปุ๊บเหลือหนึ่งใส่สิบอ่าน
หนึ่งหนึ่ง
เขียนครับ